สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาส่งท้ายปี 65 กับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ เข้าใหม่ๆเลยค่ะ ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าจะเป็น เลนส์ลูกแก้วค่ะ มีไฟ Daytime ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับล้อแม็กคันนี้นะคะ ขอบ 18 นิ้วกันเลยทีเดียว มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ บันไดปีนขึ้นด้านข้างสะดวกสบายตามสไตล์ปาเจโร่นะคะ มือจับนะคะจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีน้ำตาลของตัวรถทำให้ดูหล่อเหลามากขึ้นทีเดียวอย่างฟอลเคนนะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ คันนี้ชุดสปอยเลอร์ สเกิร์ตรอบคันนะคะ มี park sensor เตือนจุดอับสัญญาณด้านหลังนะคะ ท่อคู่กันเลยทีเดียว ไฟคทาไม้เท้าตามสไตล์พาเชโร่ค่ะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยที่เห็นรูดฝุ่นกันแต่เช้านี่ก็คือ ของแท้แน่นอนนะคะ สภาพรถเข้าใหม่นะคะ ใครสนใจคันนี้เร่งด่วนนะคะ ติดต่อได้ที่คุณนฤทธิ์เลยค่ะ 087 353 7248 นะคะหล่อๆอย่างนี้ต้องรีบจับรีบจองกันนะคะ ที่เรารีวิวสภาพ ตั้งแต่แรกเข้าเลยนะคะ ก็อยากให้เห็นว่า สภาพพร้อมใช้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องไป ทำความสะอาดตัวน้องเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ สะอาดทั้งคันนะคะ อย่างนี้นะคะเบาะที่มีริ้วรอยร่องรอยอะไรเราก็จะ ตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามเหมือนดังเดิมนะคะ คันนี้จะเป็นแอร์ราวรอบคันนะคะ สไตล์ปาเจโร่นะคะ ก็จะเป็นรถสำหรับครอบครัว ใหญ่ระดับหนึ่งนะคะจอเล่นได้นะคะ entertain คนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ เบาะตรงกลางนะคะจะมีที่วางแก้วได้ลอยๆอยู่ก็แปลกๆดีนะคะ เป็นดีไซน์เท่อีกแบบหนึ่งนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ ใช้ระบบ Push Start นะคะสำหรับคันนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ที่มีรอยขาดๆอยู่นิดหน่อยนี่ก็ จะบูรณะให้ใหม่เอี่ยม แน่นอนนะคะ รับประกันเลย อันนี้คือสภาพรถเข้าที่เราอยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่มีสะเก็ดไม่มีริ้วรอยใดๆเลยตรงนี้วางแก้วน้ำได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาเต็มรูปแบบนะคะ มี Navigator นำทางด้วยนะคะ คันนี้เป็นระบบขับ 2ขับเคลื่อน2ล้อนะคะขับ2แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถเพิ่มและลดเสียงได้มี Cruise Control ด้วยนะคะคันนี้ระบบความปลอดภัย Airbag มีแน่นอนค่ะ ล็อกความเร็วได้นะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ปีใหม่หารถใหม่กันได้แล้วเร็วๆ สภาพสวยๆ แบบนี้นะคะ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ โปรโมชั่นปี 2566 นี้สตาร์ทไปเลยจองเพียง 599 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าทีเดียวนะคะกับการที่จอง 599 บาท ได้รถไปใช้เครดิตดีก็จัดเต็มๆแบบฟรีดาวกันไปเลยจ้า คันนี้นะคะมีระบบเบรกเองเตือนกันชนหน้าได้ด้วยนะคะ เป็นระบบเตือน จุดอับสายตานะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันนี่ก็ครบเลย หน้าจอสัมผัส 7 นิ้วเครื่องยนต์แน่นๆนะคะ เหมาะแก่การที่จะได้เป็นเจ้าของครอบครองรถสำหรับครอบครัวเราคันนี้นะคะให้เห็นสภาพตั้งแต่แรกเลยนะคะ ใครที่อดรนทนไม่ไหวอยากรู้ราคากันแล้ว ให้ยกหูหาคุณฤทธิ์ได้เลยค่ะ 0874556549 ถ้าถูกใจก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม